พอได้กินเราทำไงได้ยู่นี่นกระามึงบ่แตกกันจเก่าเว้ย่้นมไ้เนาะได้พอได้อูพอได้แจวพี่น้องเว้ยกตน่นหาเมืองได้เ่ได้ร้ายเนอกปันเมืองทารุบงทารุบงมาบงนี่โอ้ ปีคนโบราณไปปีนี่ฟาร์มนกรามนี่เออเออ,เอ,อได้ชิไปบางยกคนโบราณไปปีเนาะเมืมเอ่อไหรมไหเออแต่เขาขวัวเต็มญญเขาไปปุ่นหม พอไปบุญเนาะบุญตรงไฟจะด้วยมือเนี่ยมอขึ้นเลยจะสวิงเว้ยได้ปลาป่าหัวบานิเว้ยอื้มหมอชิมื่อแล้วนี่เมื่อแล้ว đây đây vợ Lắm ghina. Lắm ghina. Lắm ghina. Lắm hết lớp ghina. Hết ghina. Lắm lực từ pin Lắm ghina. Lắm ghina. bò lái Lắm bò lái ghina. Lắm con bò lái Lắm ghina. bò lái đâu. มันมันลายบอลกินเขาแหลวพี่ไม่ก็มาใส่หนีโรดมมนก็อะไรแล้วเว้ยผ่ากระซี่เยอะกุบๆหองตุ่มเลยผ่าน้องใหญ่เตอร์ด์นี่เป็นน้องร่วมของเขตสิบเอ็ดบ้านคือฮอกาดน้องกรมเทียเหนือหน้าต้ย บ้านงนีโปสซีเอ้ยซีเอ็ดหมู่บ้านอยู่นี่เนาะน้องน้องรวมเลยไปกินมากินได้ไปปีนี้คนบรายไปเรืกัยเริ่ม,มมุมวันส่วยดอยู่กลางคุณเนาะบาวีลงไปถ่ายอะไรไก่โหดมานอยู่ปะมานอยู่ใช่เง้ ปลาล้นของพี <y frank S 1> ่น <propose> ้องเอ้ยพอนมีปลายังปลายังสารมาไลนวินหัวเลยนี่ทานผู้เบิ่งเลยวิ่นหัวนี่โอ้มีปลาตองปลาแตงนด้วยเมื่อไงละเมื่อไงล่น้ะสลายมีแต่สะดุ้งอยู่กลางวังพี่น้องเอ้ยทานผู้เบิ่งทั้งหลายมีแต่สะดุ้งพอคน โบหลายป้ามันก็เลยโบมันโบแตกคือคนหลายป้าแตกเขาก็สิได้ปลาหลายอยู่อันนี้ทำไปก็พอได้จะกินมัน,น,ไ,นได้โบหลายเนาะใครบอกนี่มาดิประเดี๋ยวปลาคืองามงานนี้มั้งดูกคืองามงาอะนี่โยงงามงาได้เต็มครัวนี่ พอมนจะปลาิวเรี oh, <Thank you>. ่อนี้มาดิฉันเนาะนากีแรกเขาหะโอ้ในนอโดยเด้อเด้อเฮ้เฮ้เฮ้คามไรมือฉิมฉิมมนเอาว่ามือนะมือที่มนจิ๋วาเลยว่เออ พันชินบระเบือน่ะแล้วอีกน oh, yes. เนานะเอ๋อเฮ็ดคนจีวานเดอร์บอลอัเด้อร์อนณาเพื่อนกำล,ลังลงมานีลเพื่อนสีเพื่นสีลองแฮ่เพื่อนเด้อไหมบานงมเหลือหา,หานเห่าน่ะจบฮะ มันชิวานเนาะไปมันน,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 นา้ามันกว้างเนาะน้ามันกว้างน้ามันกว้างต่อปลามันกระไลดิจีกแล้จีตีนแล้มันจีตีนงมมาได้บอลเนี่ย เขากำลังเมื่อนะกูเม,มื่อก็เมือ่อ,ห,อหาบน่นบน่นเห็นปลาบน่นเพนใส่เราได้บ่ะนี เออได้ปลานี่ยมันไผ่มนัมนมันพี่น้องเลยทีวานไปกับอะไรปลาก็มีก,กระจอกนอนแล้วฝึกสอนก็สอนโบกตุกสะดุงก็รึกโอ้มีเบ็ดหางสะดุงตอนนีอยู่กลางบินี่ปกติอยู่แถวแค้มบรรยากาศดีแท่า ເພິ່ນກະຫຼາຍເນາະອືເຕິງເຮົານີ້ເຕິງເຮົາເພິ່ນມັນດ อือง่ายนี่เพิ่นใส่มองเอาซิวะนี่ ini มนต์ตัวมาแล้วอันนี้ทีม

เออมันก no. <that> ็เดี uh ๋ยวมันก็เถืออย้ยเนาะเออเฮ้เฮ้เฮ้ห่างหมดสมันงไ้เฮนี่เออดึงมาเอาหล่นมามันใ่เนาะเขได้เห็ดประเดีอยู่ไปสิคนงมันก็ได้อยู่ 오오 만리 너나. 드루롱 코래, 바คอน 려. 응, 응. 어, 바. 만리 군쓰러 มันบาร์ดิซิโดซามนี่กุมันสวยเด้เพราะว่าเออใครก็ไปพมดนผสมอยู่ไล้เออพอะดีผสมอยู่ฮักลีอย่นี่มีมาเด้อเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเวิ้งพี่น้องเบิ่งนี่นี่มาเก็บน้องกันเนี่ยวันนี้ผสมอยู่เออฟรีผสมพี่น้องมันนี่จะปลข้าวมุนเหรอวะนี่เนี uh ่ย

โอ้ยมีไงมาาเขาเลยนีิได้จะคของเลวเจ้าฮะมีไงได้หอยจะคของแล้วกร,ระตานึงโมห้อยฮะกระตานึงแหลกระตาหนึ่ง <laughs> แหล <laughs> ะบ้าบ <laughs> เอารดกุุ่มอาซิวเราห้อยอยางเดียวฮาเนาะ <laughs> เออเออนั่ยลาคักเลยนะเอาในข้อบ่อมันจะได้ไร <laughs> แต่ก่าคู่ห้อยปลาก่วขึ้นซ้ำกับปันกับปันน้องเ็นบ่เออประยักเบิร์มันยเบิร์ตเนาะ คนโบราณแล้วมือถือเนาะเก่าๆนั้นเก่าๆนั่นะถือมันบอกสบไปดิทผู้เบ่งเขามาหาป่าน้องกามด้วยาปาน้องกามวันนี้เนาะ บางคนก็นได้ร้ายบางคนก็นได้หน่อยอมาผับเบิงร่วกันมาท่านผเบิงมาหอนี้กะบ่าวีจะสิเอาสานีก่อนการพาปลาน้องกามเนาะพี่หนาว่ากันไหมขอบใจท่านผู้เบิงทั้งหลาย